สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันถึงสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การเปิดฉากโจมตีกาตาร์ของอิสราเอลนะครับเพื่อมุ่งปราบปรามฮามาสอย่างไม่สนไม่แคร์อะไรนะครับกำลังทำให้ตะวันออกกลางเนี่ยตึงเครียดขึ้นมานะทั้งภูมิภาคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเป็นการโจมตีอธิปไตยของกาตาร์ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับโดยตรงต่อความขัดแย้งของอิสราเอลและปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา แล้วก็นะยังเป็นตัวกลางนะครับไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในตะวันออกกลางหลายครั้งนะครับให้กับทางสหรัฐและอิสราเอลเอง ดังนั้นการโจมตีครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการปลุกนะชาติอาหรับเนี่ยให้เห็นถึงการที่พวกเขานะครับต้องรวมตัวสมานสามัคคีกันได้แล้วหรือยัง คือจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับหรือว่าอยู่อย่างหมอบกลัวนะเราคงต้องดูกันต่อไปนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตข่าวต่างประเทศนะครับที่น่าสนใจกันนะภายหลังการโจมตีกาตาร์ของอิสราเอล โลกอาหรับนะครับวางแผนกองกำลังทางการทหารสไตล์นะอย่างเนโต้ โดยอัลซีซีนะครับเสนอทหาร สองหมื่น นายที่จะก่อตั้งกองกำลังร่วมอาหรับนะครับเพื่อที่จะปกป้องภูมิภาค ซึ่งทางไคโร ผลักดันนะสำหรับพันธมิตรนะครับปกป้องบรรดารัฐอาหรับ นะขณะที่ความตึงเครียดนะครับตะวันออกกลางเนี่ยทะลุเดือดนะครับ การเคลื่อนไหวนะโดยบรรดาชาติอาหรับนะหลายวันภายหลังอิสราเอลนะครับได้เริ่มการโจมตีกรุงโดฮาของกาตาร์ โดยอียิปต์นะครับได้วางแผนกองกำลังร่วมนะทางการทหารของอาหรับ ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นนะครับในการปลุกตื่นขึ้นมาของการโจมตีกาตาร์อัลอักบาร์รายงาน ซึ่งอัลอักบาร์นะครับได้รายงานว่าประธานาธิบดีอัลซีซีนะครับได้แสวงหาการสนับสนุนของอาหรับ สำหรับกองกำลังป้องกันที่คล้ายอย่างเนโต้ โดยไคโรนะครับได้เสนอที่จะร่วมสนับสนุนทหารบางส่วน สองหมื่น นายให้เป็นส่วนนะครับของการริเริ่มกองกำลังอาหรับใหม่นี้ ซึ่งกองกำลังนะอาจจะปฏิบัติการเมื่อหนึ่งชาติอาหรับเนี่ยถูกโจมตี ด้วยบรรดาตำแหน่งบัญชาการนะครับที่ถูกแบ่งปันกัน และตามรายงานนะครับอัลซีซีได้มุ่งหมายที่จะนำพันธมิตรนั้น ร่วมกับนะซาอุดิอาระเบียหรือหนึ่งรัฐอ่าวนะครับรองบัญชาการ โดยโมร็อกโก อัลจีเรียและชาติอื่นๆนะครับได้ถูกอ้างถึงนะเป็นบรรดาผู้ร่วมสนับสนุน ที่เป็นไปได้เพื่อที่จะรักษาสมดุลทางภูมิภาค ซึ่งข้อเสนอนะครับได้เสนอแนะสมาชิกภาพนะกองกำลังที่สะท้อนกองกำลังติดอาวุธต่างๆแล้วก็บรรดาประชากรของรัฐต่างๆนะครับที่เข้าร่วม โดยเจ้าหน้าที่ไคโรนะครับที่ไม่เปิดเผยชื่อท่านหนึ่งนะครับได้กล่าวว่า กลไกนะครับได้กำลังถูกพัฒนาขึ้นสำหรับกองกำลังนั้นนะครับ ที่จะปฏิบัติการเมื่อไรและก็อย่างไร อัลอักบาร์นะครับได้กล่าวว่ากองกำลังนั้นเนี่ยอาจจะนะให้เกียรติกันทางสมดุลทางการเมือง แล้วก็ทางภูมิภาคนะครับในโครงสร้างของมัน ซึ่งการริเริ่มนั้นนะครับตามรายงานได้ถูกนำเสนอนะมาราว เก้า ปีที่แล้ว และรายงานนะครับได้เสนอแนะว่าการโจมตีของอิสราเอลในโดฮาต่อบรรดาผู้นำของฮามาสได้มอบแรงเหวี่ยงนะครับให้แก่ข้อเสนอใหม่นี้ ซึ่งปฏิบัติการของ ไอ ดี เอฟ นะครับที่ถูกตั้งชื่อว่าปฏิบัติการประชุมสุดยอดของไฟที่ได้พุ่งเป้าหมายนะครับบรรดาผู้นำฮามาส โดยโดฮานะครับเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมฉุกเฉินสุดยอดอาหรับอิสลาม ภายหลังนะครับการโจมตีของอิสราเอลในกาตาร์และโดฮานะครับได้เตือนของหนึ่งการโต้ตอบแบบกลุ่มเหนือการโจมตีต่างๆของอิสราเอลนะครับบนแผ่นดินของกาตาร์ วันข่าวนี้นะครับทำให้คิดถึงนะคำทำนายของหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับที่ท่านได้ นะเคยบอกเล่าให้แก่ลูกศิษย์ของท่านฟังนะครับว่าในอนาคตเนี่ยนะครับบรรดาชาติอาหรับนะครับจะรวมตัวกันสู้กับมหาอำนาจโลกสหรัฐนะครับเหมือนฝูงสุนัขจิ้งจอกนะครับที่รวมตัวกันต่อสู้กับราชสีห์ นะก็จะมีการรุมกัดราชสีห์แหละครับ เนื่องจากว่านะทางประธานาธิบดีอัลซีซีของอียิปต์นะครับได้เสนอการก่อตั้งกองกำลังร่วมอาหรับนะครับเพื่อใช้ป้องกันบรรดาชาติอาหรับในภูมิภาค นะเมื่อมีการโจมตีนะครับถูกโจมตีนะครับโดยมีลักษณะคล้ายเนโต้ ที่เมื่อชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยถูกรุกรานนะครับก็จะมีการใช้มาตรา ห้า ของเนโต้นะครับในการร่วมรบนะพร้อมกัน ซึ่งการโจมตีกาตาร์นะครับของอิสราเอลในครั้งนี้นะครับนะได้สร้างโมเมนตัมนะครับหรือแรงเหวี่ยงนะที่จะหนุนชาติอาหรับให้เกิดความสมานสามัคคีนะให้ร่วมก่อตั้งกองกำลังร่วมกันนะครับได้ง่ายมากขึ้นนะเพื่อคานอำนาจอิสราเอลและสหรัฐในภูมิภาคนี้ ก็เป็นอีกก้าวนะครับหากกองกำลังร่วมอาหรับเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะที่จะเข้าใกล้บิ๊กวอร์นะครับหรือสงครามโลกครั้งที่สามในอนาคต ในไม่นานนี้นะครับต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับฟังพิจารณาก่อนเราค่อยเชื่อนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ